ถ้าพูดถึงฮอกไกโดทุกคนต้องคิดถึง หิมะมาเล่นสกี มาเล่นหิมะ แต่ว่าตอนนี้ เดือน สิงหาคมแบบนี้คือหน้าร้อนของเขานะคะแต่ว่าหน้าร้อนของเมืองหนาว เขาก็ยังคงอากาศสบายๆอากาศเย็นๆไม่ได้ร้อนมากมาย ตอนนี้อยู่ที่โอตารุนะคะซึ่งก็อยู่ที่ฮอกไกโด เราแวะมาที่นี่ค่ะเป็นที่ที่โอ้โหนักท่องเที่ยวชอบกันมากเลยและถ้าหากว่ามาหน้าหนาวเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะแต่ว่าพอมาหน้าร้อนแบบนี้นะคะนี่แหละคนก็ชอบมาเดิน เห็นไหมคะ คนเยอะขนาดไหนเห็นไหมคะเรียบเลยเต็มไปหมดเลย แล้วเขาจะมี ที่อร่อยอร่อยตรงนี้นะคะคือ ชีสเค้กค่ะตรงนี้ เนี่ยถ้าหากว่าใครมาก็ต้องมาแวะที่นี่เลอตาโอ เราอยู่ที่ฮอกไกโดค่ะฮอกไกโดมีหลายเมืองทีเดียวที่น่าไปเยือนและที่ที่ไม่น่าพลาดก็คือเมืองนี้เมืองโอตารุ ในสมัยก่อนเนี่ยโอตารุเป็นเมืองท่านะคะเป็นศูนย์กลางการค้าขายแล้วก็ทำธุรกิจนะคะซึ่งก็อยู่ในช่วงสมัยเมจิจนถึงยุคไทโซนะคะก็คือประมาณถ้าเป็นพศก็คือพุทธศักราช 2411 จนถึง 2469 ค่ะคลองโอตารุนี่สวยทุกหน้าหน้าหิมะหน้าหนาวก็มีหิมะตกและหน้าร้อนแบบนี้ก็สวยงามสดใสทีเดียวค่ะและรอบๆคลองโอตารุเนี่ยจะมีอาคารมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะตอนนี้ก็ทำมาเป็นโรงแรมบ้างร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะคะแล้วก็ที่แน่ๆแหล่งอาหารทะเลชั้นยอดแล้วก็บ่อน้ำร้อนสุดพิเศษเนี่ยอยู่ที่โอตารุค่ะโอตารุห่างจากสนามบินชิโตเซะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะนั่งรถไฟมาก็ได้ขับรถก็ได้เช่ารถนะคะแล้วก็เมื่อมาถึงเนี่ยเราเดินดูรอบๆแล้วก็ชิมขนมอร่อยและที่พลาดไม่ได้หน้าร้อนเนี่ยจะมีผลไม้นะคะนั่นก็คือแคนตาลูปอุ้ยหวานหอมทีเดียวไอศครีมก็พลาดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฮอกไกโดเป็นแหล่งของนมเนยชีสนะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมืองเนี้ยมีอาคารขนาดใหญ่หลายอาคารทีเดียวนะคะมีร้านค้าร้านกาแฟแล้วก็สตูดิโอทำเครื่องแก้วเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงเพลง จากเครื่องแก้วบรรเลงให้เราฟังตลอดในขณะที่เรากำลังยืนอยู่บนถนนนะคะหรือว่าเดินตามถนนนี่แหละค่ะเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศดีมากแล้วก็ลำคลองก็สุดแสนจะโรแมนติกถ้าหากว่าเรายังหาโอกาสไปโอตารุไม่ได้ขอแนะนำคลองแม่ข่านะคะที่เชียงใหม่ค่ะสวยงามซึ่งก็มีแนวทางมีลักษณะบรรยากาศคล้ายๆที่นี่แต่ว่าบ้านเราก็จะมีความสดใสตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ นี่คือบรรยากาศที่โอตารุนะคะ โอตารุนอกจากจะมีคลองที่สวยๆใครมาก็ต้องแวะคลองโอตารุแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นอีก ที่หนึ่งก็คือในเมืองเนี่ยนะคะจริงๆแล้วที่เกาะฮอกไกโดเนี่ยมี ซัปโปโรก็คือเมืองที่ เรามาเยือน แล้วก็ผู้คนชอบมาเยือนกัน ละแวกนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดถึงฮอกไกโดทุกคนต้องคิดถึง หิมะมาเล่นสกี มาเล่นหิมะ แต่ว่าตอนนี้ เดือน สิงหาคมแบบนี้คือหน้าร้อนของเขานะคะแต่ว่าหน้าร้อนของเมืองหนาว หน้าร้อนของเกาะ ทางเหนือของญี่ปุ่น เขาก็ยังคงอากาศสบายๆอากาศเย็นๆไม่ได้ร้อนมากมาย ตื่นเช้ามา19องศา บ่ายๆมาก็ค่อย เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง เวลาไฟเขียวเราจะได้ยินเสียงเนี่ยค่ะ โหเยอะจริงๆผู้คนเยอะจริงๆค่ะ การเดินทางเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ชีวิตก็ต้องมีการเดินทางและอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเรายังคงเดินทางอยู่ในวัฏสงสาร การเดินทางจะให้อะไรเรามันเป็นเรื่องที่เราเป็นคนได้และเราจะรู้สึกถึง สิ่งนั้นจากการเดินทางของเราเองนะคะ วันนี้โอป้าพามาไกลเลยที่ญี่ปุ่น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นญี่ปุ่นตอนบนนะคะ นั่นก็คือฮอกไกโดค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาในช่วง หน้าร้อนมันก็จะ สบายๆ อากาศไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นมากมาย แต่บางครั้งอาจจะต้องเจอพายุเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับชีวิตค่ะที่เราจะต้องเจออะไรเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ราบเรียบหรือชีวิตที่ตื่นเต้นโลดโผน มันก็ต้องมีบ้างเหมือนกัน เมื่อมีการเดินทาง มันก็ต้องมีสิ่งที่เราได้เจอแน่นอน วันนี้โอป้าพามาแล้ว โอป้าก็พากลับแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับมาติดตามกันต่อไปค่ะ กับโอป้าหาเรื่องที่นี่ FM91 Trafficpro และพบกันค่ะ